เมืองบาร์เซโลนาของสเปนกลับมาคึกคักอย่างมากนะคะหลังจากการผ่อนคลายมาตรการโควิด -19 ได้เห็นนักท่องเที่ยวกลับไปกันมากมายจนล้นเมือง ด้านหนึ่งผู้ประกอบการก็ดีใจอย่างมากนะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็มีกระแสความไม่ค่อยสบายใจออกมาจากประชาชนในบาร์เซโลนาด้วยค่ะ
ชายหาดในนครบาร์เซโลนาประเทศสเปน แน่นขนาดไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งคนท้องถิ่นและต่างชาติ เช่นเดียวกับสถานที่อื่นๆในเมือง โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวที่ล้วนแต่มีผู้คนเบียดเสียดยัดเยียด ซึ่งอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในบาร์เซโลนากลับมาคึกคักอีกครั้ง นับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา หลังจากทางการสเปนได้ผ่อนคลายมาตรการควบคุมการระบาด นักเดินทางจากทั่วโลกหลั่งไหลมาที่นี่ หลังจากที่ไม่สามารถเดินทางได้อย่างเสรีในช่วงที่มีการระบาดของโควิด-19
There's definitely more people willing to travel after COVID because everyone's been locked up for 3 years. So everyone's just keen to go see the world again. And now that we're allowed to, you can.
ในช่วงก่อนที่จะเกิดการระบาด ในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนบาร์เซโลนามากถึง 8,500,000 คน ในขณะที่ประชากรของเมืองนี้มีประมาณ 1,600,000 คนเท่านั้น แม้ว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยวในปีนี้ยังไม่ประกาศออกมา แต่หน่วยงานด้านการท่องเที่ยวเชื่อว่าตัวเลขน่าจะอยู่ที่ร้อยละ 15-20 ของจำนวนนักท่องเที่ยวในปี 2019 สิ่งที่น่าสังเกตคือนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาจากประเทศในแถบยุโรป ในขณะที่อัตราการพักค้างคืนของนักท่องเที่ยวน้อยลง โดยก่อนที่จะเกิดการระบาด ค่าเฉลี่ยในการพักค้างคืนอยู่ที่ 3-4 คืน แต่ตอนนี้ค่าเฉลี่ยไม่ถึง 3 คืน สะท้อนให้เห็นถึงรูปแบบการท่องเที่ยวที่เปลี่ยนไป
Es evidente que el sector turístico o el mundo de los viajes se ha reactivado, se ha normalizado de alguna forma, pero también es cierto que con algunos elementos un tanto diferenciales. Por ejemplo, es un turismo más de proximidad, la gente quiere salir, quiere viajar, pero el low cost no está actuando afortunadamente al nivel que actuaba. Los viajes de larga distancia se han restringido mucho por tema de costes y se ha activado eso que llamaríamos el turismo de proximidad. Entendida la proximidad históricamente, la habíamos siempre valorado como un elemento más local, ¿no? No, ahora hemos de entender que la proximidad significa Europa y significa turismo italiano, francés, inglés.
ในช่วงกว่า 2 ปีที่ผ่านมานครบาร์เซโลนาเงียบเหงาไม่ต่างจากเมืองใหญ่ทั่วโลก ซึ่งเป็นผลมาจากมาตรการป้องกันการระบาด ทำให้ชาวเมืองหลายคนเริ่มคุ้นชินกับความเงียบสงบ รวมถึงสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น เนื่องจากไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามารบกวน แต่ในขณะที่หลายภาคส่วนยังคงต้องพึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยว ยอมรับว่ายินดีที่นักท่องเที่ยวกลับมา แต่ก็ต้องการให้มีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
Pues entonces ese turismo pues de los hooligans, del turismo de borrachera, todo eso es lo que no me gusta. O la gente, pues la ciudad presentarla pues cada vez más sucia, menos cuidada, que yo lo veo, que la gente dice está limpia, pero yo veo la ciudad que va decayendo.
นอกจากนี้การท่องเที่ยวที่กลับมาเฟื่องฟู ยังส่งผลให้ราคาอสังหาริมทรัพย์เพิ่มสูงขึ้น จนคนท้องถิ่นสู้ไม่ไหว ต้องย้ายไปอยู่ในพื้นที่รอบนอกแทน ทั้งนี้ทางการท้องถิ่นคาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเยือนบาร์เซโลนาจะเพิ่มจำนวนขึ้นจนเท่ากับช่วงก่อนที่จะเกิดการระบาดในปี 2026 หรืออีก 4 ปีข้างหน้า